วันนี้นะครับผมจะมาบอกนะครับว่าสรุป 7 ข้อครับเหตุผลเข้าใจง่ายทำไมผู้ป่วยนะครับสีเขียวที่ติดเชื้อโอมิครอนควรรักษาตัวที่บ้านนะครับ ข้อที่ 1 เลยนะครับผู้ป่วยนะครับที่จะดูแลตัวเองที่บ้าน ไม่มีอาการนะครับถึงอาการน้อย ไม่มีภาวะเสี่ยงนะครับ ส่วนข้อที่ 2 ครับผู้ป่วยนะครับ 90% นะครับไม่มีอาการถึงมีอาการน้อยนะครับ 3 ครับผู้ป่วยหนักถึงเสียชีวิตครับ ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นผู้สูงอายุหรือกลุ่มที่มีโรคประจำตัวภาวะเสี่ยงนั่นเองครับ ข้อที่ 4 ครับผู้ป่วยสูงวัยหรือผู้ป่วยที่มีโรคอื่นร่วมด้วยนะครับมีภาวะเสี่ยง แนวทางการรักษานะครับจะรับไว้ในโรงพยาบาลครับ ข้อที่ 5 ครับผู้ป่วยสีเขียวเมื่อดูแลตัวเองที่บ้านแล้วนะครับมีโอกาสน้อยกว่า 1% ที่จะกลายเป็นผู้ป่วยสีเหลืองครับหรืออาการหนักขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับ ข้อที่ 6 ครับเราจะใช้งบประมาณให้เกิดผลประโยชน์สูงสุดครับเพราะก่อนหน้านี้นะครับใช้งบประมาณถึง 50,000 บาทต่อคนสำหรับผู้ป่วยสีเขียวที่นอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเอกชนครับ ส่วนข้อที่ 7 ครับลดภาระของเจ้าหน้าที่นะครับซึ่งทำงานหนักนะครับมากว่า 2 ปีแล้วนั่นเอง ผู้ป่วยนะครับที่ติดเชื้อโอมิครอน มีอาการเบาถึงไม่มีอาการ หรือเรียกอีกอย่างว่าผู้ป่วยสีเขียวนั่นเองครับมีมากถึง 90% ครับของผู้ป่วยในแต่ละวัน หากเรายังเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล ย่อมส่งผลกระทบต่อระบบสาธารณสุขนะครับที่เรียกในภาวะล้นเตียงนั่นเองครับ แนวทางการรักษานะครับผู้ป่วยสีเขียวแบบเจอแจกจบ จึงนำมาใช้นะครับเสริมเพิ่มเติมกับในเรื่องของ Home Isolation HI การรักษาตัวที่บ้าน แล้วก็ควบคู่ไปกับ Community Isolation หรือว่า CI รักษาตัวในชุมชนนั่นเองครับ